ตัดไปตัดไปอย่าทะเลาะกันนะ ไม่พี่มีหน้าที่ต้องทำคลิปอ่ะ โอ้โห
แม่เมื่อกี้แม่ได้ยินว่าผมขับรถ
นั่นแหละชับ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  โหมันสวยเนี่ย ตอนเย็นมันเงียบดีจังเลย นี่ถ้าเป็นแถวบ้านเรานะ เป็นไง อะหึม โอ้ไป พอตกเย็นคนก็จะออกมา
จ้างตัวตัก
เดินเล่น
อย่าง อย่าไม่เอาถ่ายตรงนี้อย่างเดียว
บ้านด้วยดิ